ล่าสุดนะฮะตอนนี้ตีหนึ่งสี่นาทีนะฮะเราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของคุณต้อมที่บอกว่าเป็นเรื่องของวันเพ็ญเดือนสิบสองเนี่ยนะครับซึ่งนับไปนับมาก็ก็ก็เดือนหน้าแล้วนะใช่ไหมน่าจะช่วงของเอ่อวันลอยกระทงนะฮะก็อะไรนะ หก หก หกพฤศจิกายนอ่านะฮะช่วงวันลอยกระทงเนี่ยแต่ว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วครับประสบการณ์ที่เจอด้วยตัวเองนะฮะเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในย่านแถวมินบุรีเมื่อประมาณสักสามสิบห้าปีที่ผ่านมาระหว่างที่รอสายคุณต้อมเนี่ยไปดูข้อความหน่อยฮะทาง เอส เอ็ม เอส ที่ สี่หกแปดเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับมีส่งมาจากสงขลานะฮะคุณบุรุษนะฮะส่งมาสมัครสมาชิกแล้วก็ข้อความนี้ส่งมาจากคุณมนตรีป่ะฮะอันนี้ส่งมาลุ้นเสื้อนะครับแล้วก็น้องแอมนะฮะส่งมาสมัครสมาชิกแล้วก็นัท ซี ดี แซด นะฮะสุราษฎร์ส่งมาลุ้นเสื้อด้วยแล้วก็คุณน่านเดอะวูฟส่งมาลุ้นเสื้อนะครับพี่บีปฏิบัติฮะส่งมาร่วมลุ้นเสื้อด้วยนะครับแล้วก็ข้อความจากคุณหนุ่ม ศูนย์สองสี่ เอฟ เนี่ยนะฮะคุณสุนทรส่งมาลุ้นเสื้อด้วยนะฮะแล้วก็น้องปอนเดวิลส่งมาลุ้นเสื้อด้วยนะฮะรวมไปถึงคุณตู่ บี เค คุณคุณมีนด้วยนะฮะแล้วก็คุณวิวันนะฮะแล้วก็คุณเชส่งมาบอกว่าสวัสดีพี่ป๋องคืนนี้ขอหลอนๆนะครับจากเชชายคลองรามหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะฮะส่วนข้อความไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้ไม่ได้อ่านเนี่ยนะฮะก็จะพยายามดูแล้วก็ให้ให้ครบทุกข้อความกันละกันแต่ว่าตอนนี้เราติดต่อคุณต้อมได้แล้วมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของเราเนี่ยนะครับคุณต้อมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะต้อมตอนนี้โทรจากไหนครับ ต้อม
อยู่ที่โรงงานค่ะย่านบางจัน
อยู่ที่โรงงานย่านบางชันนะฮะ
จ้ะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้ถ้าย้อนกลับไปนี่สามสิบห้าปีในช่วงที่คุณต้อมยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ
ไปรุ่นที่ไหนนะคะอยู่ป หก ค่ะ
ปโอ้ปหกนี่คือเด็กมากเลยนะฮะ
จ้าอยู่ป หก
เพราะว่าตอนนี้สี่สิบเจ็ดแต่ว่าเหตุการณ์มาเกิดขึ้นเมื่อสามสิบห้าจำได้ว่าตัวเองอยู่ปหก
ทำ อยู่ป หก จ้ะ
เหรอฮะตอนนั้นเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปมันเป็นยังไงอะครับพี่ต้อม
ก็ เพราะตอนนั้นมันวันนั้นเป็นรู้สึกจะเป็นวันเสาร์นะ
อืมฮึ
เออมันเป็นวันวันเพ็ญลอยกระทง
ครับ
ก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวจะไปเก็บกระทงกันนะ
อืม
แม่เขาบอกว่าเออไปเซ่ยืมเรืออาเขาเรือมาดนั่งในสองคนได้มั้งเรือมาดลำเล็ก
ครับ อืม
ก็พี่ก็ชวนน้อง น้องสาวก็ลงเรือกันก็ตอนแรกก็เก็บกันอยู่หน้าบ้าน
ครับ อืม
เพราะว่าฝั่งนู้นก็เป็นวัดฝั่งใต้อะเนาะ
ครับ
ที่อยู่ฝั่งเหนือพี่ก็เก็บเก็บกันอยู่แถวหน้าบ้าน
อืม
เก็บไปเก็บมาอาก็ว่าอาที่เป็นเจ้าของเรือแกบอกว่าเฮ้ยต้อม เก็บแถวเนี้ยมันจะได้สักเท่าไหร่มึงไม่ขึ้นไปเหนือวะเหนือน้ำนู่นล่ะ
อืม อืม
อืมพี่ก็มองหน้ากันกับน้องพี่ก็ว่าเออไปก็ไป
ครับ
ตรงนู้นก็ไปก็สว่างอะหน้าวัดมันก็คงไม่มีอะไรหรอกคนก็เยอะอยู่
อืม ครับ
ก็แค่ประมาณสักทุ่มสองทุ่มเองก็ไม่ดึกเท่าไหร่แล้ว
อืมอืม
พี่ก็พายกันมาเรื่อยเรื่อยๆทีนี้ก็กระทงมันก็ไหลมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม
ทีนี้ก็มันมีก็มีกระทงประกวดจากหน้าเมือง
ครับ
จากหน้าเมืองมีมาหลายใบนะพี่ก็เห็นอยู่ใบนึงเป็นเบอร์สาม
อืม
เบอร์สามเนี่ยต้องใส่ถ้าตังในนั้นจะเยอะอยู่
ครับ
ในความเป็นเด็กเราก็อยากได้
อ่าอ่า
แต่ก็แค่ก็ตอนแรกก็อยู่พายเอาอยู่กลางคลอง
ครับ
ตอนนี้ ไอ้พี่พี่ลืมบอกไปว่า ทางมาทางชายวัดมาทางเหนือเหนือเนี่ยนะ
อืม อืม
ทางขวามือพี่นะเป็นวัดวัดเหนือที่พี่อยู่
ครับ อ่าฮะ
ทางหัวทางหัวเขื่อนนะแต่ท่านจะมีศาลเจ้าแม่อยู่ศาลหนึ่ง
ศาลเจ้าแม่ฮะ
ศาลเจ้าแม่จ้ะเป็นศาลเจ้าแม่
มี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 ชื่อ มีชื่อไหมฮะ
เจ้าแม่คำผิวจ้ะ
เจ้าแม่คำผิวอืม
จ้ะ เอาพี่ก็ยกมือไหว้ท่านเพราะว่าผ่านหน้าบ้านท่านพี่ก็ยกมือไหว้ท่านแล้วพี่ก็พายเก็บเจ้ากระทงใบนั้นนั่นแหละ
ครับ อืม อืม ครับ
ก็พายไปพายมาจากกลางคลองก็ กระทงอันนั้นน่ะมันก็เยื้องไปทางทางทางซึ่งเข้าไปฝั่งใต้
อ่า
พี่ก็พายไปจะถึงอยู่แล้ว
ครับ
เอื้อมมือคุณป๋องคิดดูนะพี่เราเอื้อมมือจะถึงของที่เราจะเอาอยู่แล้วน่ะ
อืม ครับ
ไอ้กระทงใบนั้นน่ะมันขยับหนีหนีมือพี่
หืม พอจะคว้ามันขยับหนี
มันขยับหนี
อ่าอ่าอ่า
มันมันเลื่อนหนีไปประมาณศอกกว่า
อ่าอ่าอ่า
มันเลื่อนมันย้อนน้ำขึ้นน่ะ
ครับ
เลื่อนย้อมน้ำขึ้นแล้วเราก็มองเอ มันอะไรอ่ะ
อืม
มันคืออะไรแล้วมันมันตกลงวันนี้น้ำมันไหลไปทางไหนกันแน่
ครับ
แล้วก็ เอาตั้งใจเอาใหม่อีกเอาพายเรือจะไปเอาใบนั้นอีก
อืมอืม ครับ
พอพายไปก็จะถึงอยู่แล้ว
อ่าอ่า
ไอ้กระทงนั้นก็ขยับหนีไปอีก
เอ้า เออ
หนีไปเห็นเห็นเลยเหมือนมีคนเอาเชือกมาดึงแล้วมันหนีขึ้นไปอย่างนั้นน่ะ
เอาละฮะเออ
เอาหนีไปอีกศอกขวา
ครับ
ศอกขวาก็ ก็หยุดมอง
อืม
หยุดมองแล้วก็บอกมันยังไงกัน
ครับ
ไอ้น้องสาวก็หันไปมองน้องสาวน้องสาวก็เอากำลังเก็บง่วนของเขาอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
เออเออเออ
ตรงหัวเขาอยู่หัวเรือแม่พี่อยู่เราอยู่ท้าย
ครับ
พอ จะเอาอีกก็ก็ตักไปเอาอีกใบนั้นเอาให้ได้
อืม
ไปพอเอื้อมไปเที่ยวเนี้ยเอื้อม
ครับ
ขยับเข้าไปกระทงแล้วขยับไปแรง
อืมอืม
แรงจนเข้าไปอยู่ในใต้ในในกอพงอ่ะ
อ่า
ที่สมัยก่อนมันก็จะอยู่ชายคลองเยอะๆนะกอพงน่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เข้าไปในกอพงถ้าเราจะเอาใบเนี้ยเราต้องแหวกกอพงเข้าไปเอา
ครับ
ก็หยุดมองหยุดมองนี่ก็แหงนหน้ามองรอบๆตัว
อืมอืม
อ้าวนี่ข้ามมาฝั่งใต้แล้วนี่หว่า
จากฝั่งเหนือตอนนี้ข้ามมาฝั่งใต้โดยไม่รู้ตัว
ข้ามมาฝั่งใต้แล้วเยื้องถึงศาลเจ้าแม่มาเยอะอยู่เหมือนกัน
อืม เออเออ
พอมองไปรอบๆ
ครับ
ซ้ายมือเราที่มองไปเนี่ยเป็นป่าเป็นโคกร้าง
อ่า
เขาชื่อเขาชื่อโคกตาดาวแล้วเขาเรียกกันนะโคกตาดาวโคกตาดาว
ครับ ครับ
ต้นมะพร้าวต้นไม้ใหญ่ๆแล้วข้างหน้าก็เป็นเวิ้งน้ำครึ่งวงกลมอ่ะเป็นเวิ้งครึ่งวงกลม
อืม ครับ เออ
มีต้นมะพร้าวมีศาล
เออ โอ้โห
เป็นศาลศาลเจ้าที่หรือศาลพ่อภูมิก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่ามันมีสามสี่ศาลนะแถวแถวนั้นตรงแถวแถวตรงนั้นน่ะ
อ่า เหรอฮะ โอ้
สามสี่ศาลแล้วมีต้นกระพงขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็กำลังมองมองอยู่ก็จะหันไปมองกระทงที่จะเอาแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่ามันเป็นมะพร้าวหรือเป็นอะไรตกตุ้ม
อืม
ตุ้มมาข้างๆเรือตรงตรงที่เรานั่งตรงนั้นนั่นแหละ
เออตอนนั้นตก
ติดกับเรือแล้วที่เรานั่งนั่นแหละ
ตกใจไหมฮะ
โอ้โหแทบช็อกเหมือนกันแหละ
เออแทบช็อกเลยเออ
ก็มอง มะพร้าวแต่ว่ามะพร้าวมะพร้าวก็ห่างจากเราต้องเกือบวา
เออ อ่า
เพราะว่ามะพร้าวอยู่บนฝั่งตลิ่ง
ครับ
เราอยู่นอกชายคอคง
อืม
ก็มองกำลังมองก็มองรู้ว่ามะพร้าวเป็นมะพร้าวเดี๋ยวก็คงจะลอยขึ้นมาเพราะว่าเดือนมันหงายมันมองเห็นชัด
อ่าใช่ อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้ไอ้ที่ลอยขึ้นมามันไม่ใช่มะพร้าว
แล้วมันเป็นไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนปอยผมคนเหมือนผมผมคนดำน้ำแล้วผมมันแบ
เฮ้ย เฮ้ย
แผ่แผ่ประมาณยาวสักคืบกว่า
เหรอ
มันเตรียมเยอะเยอะมากเลยนะแล้วมันมันเป็นแบบเหมือนแบบ
เอออุ้ย
เราเอากล้วยกล้วยทอดใส่กระทะน่ะ
เออ
มันปอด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 ขึ้นมาพร้อมกับ้
เอ ย
ไอ้นั่นมันบานแผ่
เออ
ตอนเนี้ย มันเหมือนไขสันหลังมันเย็นจากไขสันหลังลงไปเลยนะคุณป๋อง
โอ้ยอืม
โอ้มันเย็นแบบไปยันฝ่าเท้าเลยอ่ะ
ครับ โอ้ยอืม
มองก็แล้ว ตั้งรวบรวบสมาธิทั้งหมดจะต้องพาน้องไปจากตรงนี้แล้ว
ครับครับ
อยู่ตรงนี้เราตายของคนพี่น้องตายแน่
เออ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 
เพราะว่ามันไม่ใช่มันคงไม่เข้าท่าไม่ไม่ดีแล้วแน่ๆ
ไม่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 ดีแล้วล่ะฮะเออ
เลย เออแล้วไอ้ไอ้นั่นมันก็จะขึ้นมาเหนือน้ำแล้วไอ้ไอ้ผมนี่มันจะโผล่ขึ้นมาที่มันเป็นเหมือน
อืม ครับ
ผมคนอะนะ
เหมือนเหมือนหัวเหมือนหัวคนมันจะผุดอืม
มันเหมือนหัวคนใช่ใช่ มันหัวคนนั้นเราดำน้ำมาแบบแบบจะปิ่มปิ่มน้ำมันมันก็แพ
ครับ อ๋อโอ้นึกภาพออกฮะอือหือ
อยู่งั้นน่ะ แล้วแล้วรอบๆมันก็จะเป็นปอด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 
อ่า
แบบ รวบรวมความแบบกำลังใจที่เหลืออยู่ตรงนั้นนะพายข้ามมาพายข้ามฝั่งมาจากฝั่งใต้เราข้ามมาฝั่งบ้านเราเอาฝั่งเหนือเอาฝั่งเหนือก็มาก็จะถึงศาลเจ้าแม่
ครับ อ่า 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 ครับ
ก็ยกมือก็ก็เรียกเจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าแม่ช่วยหนูด้วยหนูกลัวเจ้าแม่ช่วยหนูด้วยหนูกลัว
อืมอืม ครับ
หนูกลัวเหลือเกินเจ้าแม่ช่วยหนูทีก็ส่งเสียงพูดไปอย่างเงี้ยนะเรียกท่าน
เออ เออ ครับครับ
แล้วก็พายออกไปได้หน่อยยังไม่พ้นศาลเจ้าแม่ดีเลยคุณป๋อง
เออเออ
ตอนนี้จะช็อกหนักเข้าไปอีก
ทำไมอ่ะ
ไอ้ตรงข้างๆเรือของที่เราพายไปน่ะ
ครับ
มันเหมือนจะเป็นเรือขึ้นมาอีกลำหนึ่ง
ข้างข้างซ้ายข้างขวาครับ
ข้างข้างซ้ายมือเราจากฝั่งแถบฝั่งใต้
ข้างซ้ายมือเราอืมอืม
เพราะเราอยู่มาอยู่ฝั่งเหนือแล้วใช่ไหม
อ่าอ่า
ไอ้ตรงฝั่งข้างซ้ายมือน่ะ
ครับ
เป็นเหมือนเรือแต่ว่าไม่มีเรือเรามองไงก็ไม่มีเรือนะคุณป๋อง
อ้าว
เป็นน้ำแตกลูกเหมือนของเรานั่นแหละ
อ่า
แต่ลูกมันใหญ่กว่าของเรา
เหมือนมีเรืออยู่ข้างๆเรือเราเนี่ยนะ
ใช่เหมือนเรือมาพายคู่อยู่กับเราแต่ไม่มีเรือ
เฮ้ย บ้าจริงอ่ะ
มองยังไงก็ไม่มีเรือคุณป๋อง
อ่า
เรือนหงายมากนะสมัยก่อนนะสว่างมากนะ
อ่า ครับ
มองยังไงก็ไม่มีเรือนะคุณป๋องแต่ลู่น้ำน่ะมันแตก
เออ เออ
มันแตกใหญ่กว่าของเราเยอะเหมือนเหมือนเหมือนเรือมันใหญ่กว่าเราเยอะนะ
ครับครับ
ก็ไปมองตอนนี้พายหัวเชิดเลยไม่คิดชีวิตเลยนะพายนะ
อ่าจำจำอ้าวละงานเนี้ย
ไปมาพายมาจนจากเขื่อนหัววัดน่ะ
อ่า
มาจนถึง หน้าวัดเขาเรียกศาลาสามหน้า
ครับครับ
ก็มีคนเริ่มจากจากแฟดเนี่ย
อืม
จากการเคหะลงไปทยอยไปลอยกระทงมั่งอะไรมั่งตอนนี้คนเริ่มเยอะตอนนี้ก็หันไปมองตรงนั้นเขาก็จมหายไปตรงนั้นแหละ
อืมครับ อ่า อ่า จจมหายไปตรงนั้นอืม
จมจมหายให้เห็นเห็นเลยว่าจมมาตรงที่ว่ามีคนเยอะๆตรงนั้นนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็พายสองคนกับน้องพายมาแบบไม่คิดชีวิตเลย
ครับ
ตอนนี้มันมาถึงท่าหน้าบ้านท่าน้ำที่หน้าบ้าน
อ่า
เอาเรือเข้าจะผูกเรือผูกไม่ได้คุณป๋อง
ครับทำไมฮะ
ตัวมันสั่น
อ๋อตัวสั่นอืม
สั่นสับสั่นแบบ จะทำยังไงก็ผูกไม่ได้เรือน่ะผูกไม่ได้เลยนะ
อืม ครับ
ก็เลยเรียกน้านะแกนั่งมองอยู่นั่งเล่นตรงนั้น
อืม
น้านักเปีย ผูกเรือให้หนูทีสิหนูผูกเรือไม่ได้
ครับ ครับ
น้าก็ว่า อะไรของมึงนักหนาลอกอีกแล้ว
อืม
ก็กระโจนขึ้นไปนั่งข้างแก
ครับ
แล้วก็เอาตัวพิงแกไว้ว่าอาศัยไออุ่นจากตัวแกมามาให้ตัวมันชื้นหน่อย
อ่า อ่า
มันสั่นมาถึงไปถึงตัวแกนะแกหันมามองหน้ามึงไปทำอะไรมานะถาม
ครับ ครับ อืม
นะหนูโดนผีโคกตาดาวหลอกมา
อ่า
นะก็หันมองหน้ามึงพูดน่ะจริงหรือเปล่าเนี่ย
อ่าอ่า
นะหนูพูดจริงๆผีโคกตาดาวน่ะหลอกหนู
ครับ อืมอืม
แล้วน้าก็เลยเรียกแม่พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ครับ
เอาน้ำตักน้ำมาแก้วเนื้อทูบมาเก้าดอก
อ่า อ่า
แล้วก็เอาสายสิญจน์มาด้วย
อ่า
ก็น้าแกก็เป็นคนมาจากบางพีเนาะแกก็มีวิชาพอสมควรนั่นแหละ
ครับ อืม
แกก็ทำน้ำแล้วแกก็เป่าหัวแกก็เอาสายสิญจน์ใส่คอให้อะไรให้
อ่าอ่า
แล้วแกก็เอาธูปเกิดจุดอยู่อยู่ปลายสะพานนะปักทางแจ้งปลายสะพานนั่นแหละ
ครับ ครับ
แล้วก็ก็บอกว่าแม่ว่าวันนี้ให้มานอนนอนนอนในมุ้งพี่ใหญ่แล้วกัน
อื
ว่าไม่ต้องให้นอนในห้องหรอกเดี๋ยวเผื่อมันจะไข้
ม อืม ครับ
แล้วพี่ก็แล้วก็เราก็เข้าไปเราก็นอน
อ่า
ไอ้ตะตรงสตางค์ที่เก็บได้นะไม่นึกไม่นึกเลยนะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ครับครับไปไหนเออช่างมันละอืมอืม
โอ้แล้วก็นอนครับตอนเช้ามืด
อืม
ตอนเช้าเช้ามืดก็ก็ฝัน
ครับ
ฝันว่าผู้หญิงสวยมากเลยเพราะ เขาไม่ได้เดินหรอก
อ๋อ
เขาเขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัว
อ่า
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเขาจะอยู่เป็นเพื่อน
อ่า
สวยมากผู้หญิงสวยมาก
ครับ
เขาเขาเขาก็ยิ้มยิ้มให้
อ่าแล้วเขาเขาใส่ชุดอะไรอะครับ
ใส่เป็นชุด เสื้อเป็นเสื้อแขนกุดนะแต่ว่าเป็นเป็นรูปแวบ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 ทั้งตัวนั่นแหละ
เสื้อแขนกุด
แล้วก็มีมีมงกุฎเป็นแหลมๆที่ก็ที่หน้าผากเขาด้วย
วับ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 อืม อืม มีมงกุฎด้วยอะฮะ
เออที่ที่ข้อมือเขาน่ะคล้องพวงมาลัยดอกมะลิสดพวงมาเลอเลย
อ่า อ่าอ่าอ่า
หอมหอมดอกมะลิมากไม่ต้องกลัวนะหนูไม่ต้องกลัวนะลูกเดี๋ยวแม่จะอยู่เป็นเพื่อน
แล้วฮะ อ่า อ่า ครับ
เขาก็ท่านท่านเขาว่าอย่างนั้นนะนะใจคิดจะต้องเป็นเจ้าแม่แน่ๆเลยเพราะว่าแต่
อืม ครับ
แต่ไอ้ไอ้ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้ว่า
อ๋อ
คืออะไรที่ว่าตามกับเรือมาน่ะ
ครับครับครับ
เออ
อ่าแต่ว่าในฝันในฝันน่าจะเป็นเจ้าแม่คำผิว
มันก็ จ้าแต่คิดว่าเราเราคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าแม่คำผิว
ใช่ไหมที่เรา ที่เราขอความช่วยเหลือ
ท่านคงตามมาคุ้มครองเราที่ว่าเมื่อคืนน่ะเราขอความช่วยเหลือจากท่าน
อืมอืม ใช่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 อ่าฮะส่วนเรื่องของเรือก็ดีที่ที่ไม่มีเรือนี่นะฮะหรือว่าในส่วนที่เหมือนกับหัวที่ที่เหมือนหัวคนแล้วมันมันโผล่ขึ้นมามันพลุบขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ผมกระจายเต็มน้ำเนี่ยอันนี้คือไม่รู้ว่า
ใช่ เต็มน้ำอ่ะมัน มันเหมือนมันเหมือนเราดำน้ำไปแล้วแบบจะโผล่ไม่โผล่ผมมันก็บานๆมัน
อ่า อ่า ครับครับ
แต่ว่ามันเหมือน จะคล้ายๆผมผู้ชายซะมากกว่าผู้หญิงนะ
เหรอฮะ เออแต่อันนะ
คล้ายๆจะเป็นผู้ชายซะมากกว่า
แต่นี่คือเราไม่รู้ว่าคืออะไร
แต่ว่าเราเราไม่รู้ตอนนั้นเพราะเรายังเด็กเกินไปนะตอนนั้นน่ะแค่อยู่ชั้นป
อื ม
หกนะนะ
ครับครับครับอ่าก็เด็กมากนะแล้วแล้วตรงจุดนั้นเนี่ยตรงที่เราไปเจอมามันมีประวัติมีเสียงล่ำลือหรือเคยได้ยินอะไรที่ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังบ้างไหมครับ
อืม ค่ะ แม่ เคย แม่น่ะแม่ทั้งแม่น่ะเขาบอกว่า
ครับ
เจ้าแม่ทำผิวน่ะท่านเป็นคนมาจากที่อื่น
อ่า
ท่านมาเรือสำเภา
ครับ
แล้วท่านมายังไงไม่รู้เรือมาคว่ำเรือแถวตรงนั้นนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็เลยตั้งศาลให้ปักอยู่ปากทางวัดนะปากทางมันเป็นคูคลองเข้าไป
อ๋อ ครับ
ตรงมุมนั้นน่ะเป็นคูน้ำแต่ก่อนนี้เราใช้สัญจรไปทางไหนมาไหนได้
อืม ครับ อ่า
ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
แล้วตรงนั้นน่ะตรงที่เราเจอเหตุการณ์ที่ว่าน่ะที่ว่ามีศาลเยอะๆๆตรงนั้นมันมีเหตุการณ์อะไรไหมฮะหรือว่ามีที่มาที่ไปไหม
เขาบอกว่า เขาเขาบอกว่าเป็นผีดุอยู่นะ
อ๋อตรงคือจุดนั้นผีดุ
แล้วก็ว่ามันเป็นเวิ้งเขาบอกเป็นเวิ้งน้ำที่ว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรตกที่ตกน้ำไปจากตลาดมินน่ะ
อ่า อ่า
ก็จะไหลมาแล้วก็จะไปวนตรงนั้นน่ะ
อ๋อจะไปวนตรงจุดนั้น
แล้วบางทีเขาก็เก็บขึ้นได้ตรงนั้นน่ะ
เหรอ โอ้โห
เพราะว่ามันคุณคุณสองมันเป็นครึ่งวงกลมใช่ไหม
อืม
แล้วน้ำมันจะวนๆน่ะ
ครับครับ
ถ้าถ้าถ้าเขาตกน้ำตายหรือว่านั่นมามันจะก็จะมาแบบไหลตรงนั้นน่ะ
อ่า อ
เขาจะเอาขึ้นตรงนั้นได้ได้เยอะนะ
ื ม เอ่อคนก็เลยไปไปสร้างศาลตรงนั้นเยอะถูกไหม
น่าจะเป็นน่าจะเป็นเจ้าของตรงนั้นนั่นแหละสร้าง
อ่าแล้วก็อาจจะมีวิญญาณสัมภเวสีที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดก็อาจจะรวมอยู่ตรงนั้น
น่าจะน่าเขาน่าจะเฮี้ยนอยู่นะ
อืมอืมหืม
น่าจะ
โอ้โห
มันก็น่ากลัวเพราะว่าเราก็ตอน ไม่เคยไปแถวนั้นไงเพราะมันอยู่คนละฝั่งกับเรา
ครับครับ น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวแล้วอย่างผมอยากจะบอกงี้ฮะว่าฟังเรื่องของพี่ต้อมนะผมยังจะจินตนาการฮะว่าบรรยากาศมันคล้ายๆกับหนังเรื่อง
ค่ะ บ้านนอกอ่ะเออ
หนังเรื่องแม่นาคพระโขนงอ่ะ
มันมันเงียบเงียบ
เออหนังเรื่องแม่นาคพระโขนงที่มันจะเป็นเอ่อคลอง
ไอคลอง
อ่าแล้วก็จะมีต้นไม้ตามที่พี่ต้อมเล่าอ่ะ
มัน เออ
บรรยากาศมันลองไปไปไปหา
มันเป็นโคกร้างแล้วแต่ตอนนี้เป็นโรงงานสร้างแล้วแหละ
เออ เนี่ยไปลองไปหาหนังดูพวกหนังแนวแนวอย่างเงี้ยแม่นาคพระโขนงหนังที่มันแบบแนวเก่าๆสมัยก่อนเนี่ย
อืม
บรรยากาศมันจะเป็นอย่างที่พี่ต้อมเล่านี่แหละ
ยังบอกแต่ตรงนั้นนะตรง บางบอกแม่เลยยังเล่าให้บอกแม่เลยแม่ ไม่ไม่รู้ว่า
อืม ครับ
เรือเจ้าแม่หรือเปล่ามาส่งเมื่อคืน
อ่ะก็ไม่แน่อ่ะก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
ก็เลย บอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแม่บอกว่าสงสัยจะเรือเจ้าแม่เจ้าแม่จะให้เอาเรือมามาเรือมาส่งมาคุ้มครองนั่นแหละ
อืม ครับ อืมอืมนะฮะ
ยังคิดว่าน่าจะเป็นเรือของของเจ้าแม่มากกว่า
อ่าแล้วตอนเช้าไปทำบุญป่ะ
ตอนเช้าจำไม่ได้นะว่าไปทำบุญหรือเปล่า
อ่าอ่านะฮะแล้วได้ไปไหว้ไปไหว้ไปขอบคุณท่านไหมฮะ
อืม จ้าไหว้อยู่จ้า
อ๋อ
ไหว้ท่านอยู่ก็นับถือท่านมีอะไรก็นับถือท่านตลอด
ครับ ครับครับครับนะฮะ
เพราะว่าเรารอดจากตรงนั้นมาเพราะท่าน
โอ้โหอยากจะบอกว่าพี่ต้อมเล่าเรื่องนี้น่ากลัวมากนะฮะพี่ต้อมผมอยากจะบอกเงี้ยว่าผมเข้าใจนะว่าสมัยก่อนเนี่ยต้องย้อนกลับไปนิดนึงคุณผู้ฟังฮะว่า
จ้า สามสิบห้าสามสิบหกปีนะนะ
สามสามสิบห้าสามสิบหกสี่สิบปีกลมๆอ่ะ
บ้านบ้านเราก็อยู่ห่างๆกันเนาะบ้าน
โอ้โห
อยู่ห่างๆกัน
โซนนั้นย่านนั้นนะฮะมันจะเป็นมีนบุรีหนองจอกโซนนั้นนะถ้าสักสามสิบสี่สิบปีที่ผ่านมาผมว่าเอาน่ากลัวมากอ่ะ
จ้า จ้า ใช่ก็คนตายก็เยอะอยู่ตกน้ำตายก็เยอะอยู่
โอ้ ครับ อือหือเอาละนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ค่ะ จ้านี่เหตุการณ์ทั้งหมดที่พี่เจอมาที่ว่าวันลอยกระทงนั่นแหละ
ได้ครับได้พี่ต้อมยังไงผมขออนุญาตบันทึกเทปเรื่องนี้นะฮะ
จ้าคุณป๋อง
นะฮะเรื่องตื่นเต้นมากขออนุญาตด้วยครับผม
ครับคุณป๋องตั้งแต่วันนั้นมาน่ะ
อืม
เราเจอหนักๆเยอะมากเลยนะเป็นไข้ก็เคยนะ
จริงว่า เหรอเอาเอา
ไข้ผมหัวผมร่วงนี่แหละ
เหรอฮะถ้างั้นเดี๋ยวโอกาส